เมื่อคนเล่นเกมไม่เป็นมาเล่นเกม
อ้าวเขาไปไหนกันเขาอยู่ตรงไหน อ้าวหลงเขาหลง <laughs> เอ้า <laughs> เฉีย58ตายหนึ่ง ได้อยู่นะว่าไปเขาพร้อมแล้ว พร้อมเจอคนแล้ว ฉันจะเป็น ธนูใช่เขาว่าเล่นง่ายสุดแหละ
Can't hide from this one.
ว้ายเชี่ย <laughs> ตกใจ ว่ามันแบบมันออกมาจากตรงนั้นกันโอ้โหมากันเป็นกองทัพ ไม่มีตัวเทพๆเลย เอ้ยตัวนี้มันอาจจะเหมาะกับเราก็ได้ เนี่ยแหละตัวนี้แหละ โอเค ไม่เหมาะอ่ะ <laughs> ไม่เล่นแล้ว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 ไม่เอาแล้ว